โอ้โหเดี๋ยวนี่พกลูกน้องมาด้วยเหรอ ลูกน้องแต่งตัวดีกว่าเจ้านายนะ แม่ไปเอาถุงขยะที่ไหนมาเนี่ย ใช่ถุงขยะหรือเปล่า อะไรไม่ติดด้วยเถียงไม่ได้ด้วยห้ามเถียง เอาเปิดแล้วเปิดให้แล้วเปิดแล้วเอาจะเถียงอ่ะ
เสร็จ คือจริงๆเนี่ยผมจะถอด ผมไม่ได้ใส่
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทุ่มทุนว่ะเฮ้ย เฮ้ยนายทุ่มทุนว่ะเพื่อน โอ้โห
เบาๆเบา
ไม่เห็นจะเบาเลย นี่อะไรอ่ะ เห็นมันแหลมออกมาเนี่ย
ๆแหมผม
เทปมิ้วเนี่ย โอ๊ยอะไรนี่มาเกี่ยวนี่อีก อีบ้า ระวังหน่อย เดี๋ย
ฮะ
วจะเข้าเพลงให้เอาป่ะ
อะไร
เดี๋ยวจะเข้าเพลงให้คือจะพูดเข้าเพลงให้
เออ
ค่ะก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงที่ทุกคนนะคะตั้งใจขอกันเข้ามานะคะแล้วก็ขอกันมากมายในคลื่นของเรานะคะ ขอเข้ามามากมายในคลื่นของเรานะคะคลื่นมักจังนะคะวันนี้ก็เลยจัดให้3เพลงรวดเป็นแบบเมดเล่นะคะจะเป็นเพลงอะไร
สองเพลงครับผม
ฮะ
สองเพลงครับ
เอา2 เพลงนะคะ2เพลงนะคะจัดให้เป็นเมดเล่นะคะเพลงอะไรต้องไปฟังกันค่ะ